ปิดเสร็จปุ๊บทำอะไรทุกอย่างเสร็จปุ๊บก็ขายได้ ขอทำทุกอย่างให้ชัวร์ดีกว่าอืมรอก่อน เฮ้ตอนนั้นที่เราคุยกัน แหลมที่ของที่อินเดีย
ครับ
อันนั้นมันกี่วันนะ
ห้าวัน
ห้าวัน ห้าวันตอนนั้นมันไม่ถึงสามหมื่นใช่ป่ะ
ใช่สองหมื่นกว่าครับ
สองหมื่นเก้าวันนี้เนาะเก้ากว่ากว่าสามหมื่นต้นๆไม่ถึงสามหมื่นแต่ทีที่เราปรับเป็นเจ็ดวัน
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ถึงสามหมื่น น่าจะน่าจะเป็นสามหมื่นกว่า
อ่าก็ประมาณสามหมื่นห้า สามหมื่นหกได้อยู่เนาะโอเคถ้างั้นก็ประมาณนี้ก็เก็บไว้เลยสี่หมื่นอินเดีย อืม ก็จะไปสี่สังเวชนียสถานสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่แสดงธรรมแล้วก็สถานที่ปรินิพพาน พระองค์บอกว่าใครเห็นสังเวชสี่สังเวชนียสถานนี้เนี่ย มีโอกาสในการสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ และอาจารย์ก็จะบอกว่าการไปเห็นสี่สังเวชนียสถานเนี่ยไปเห็นยังไงถึงจะนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ ไปอาบน้ำแม่น้ำคงคาได้ไหมมึงไปอาบทำไมล่ะแม่น้ำคงคา อาบน้ำในห้องน้ำก็ได้เหมือนกันหมดอะ เออยังไม่ไปตอนนี้รอก่อนระหว่างนี้มึงเก็บตังค์ไปก่อน เก็บตังค์ไว้อะเผื่อๆเหลือๆขาดขาดไว้สี่หมื่นอะเก็บไว้ กูเก็บเงินกินเองดีกว่าเพื่อเรื่องของมึงจ้า นี่มึงยังอยู่อีกเหรอ ไม่มีใครเล่นด้วยเหงาอะเนาะ มาเล่นกับอีหมีกูก็ได้นะกูเปิดบ้านให้อีหมีมันรอมึงอยู่ไปเล่นกับอีหมีอะนะไปเล่นไปนอนให้อีหมีเลียปากหน่อยไป น่าสงสารจังเลยไม่มีเพื่อนเล่น ดูแบบเหงาอะเนาะ ขาดความอบอุ่นไม่มีครอบครัวครอบครัวทิ้งอ๋อกูก็ไม่แปลกใจว่าทำไมครอบครัวทิ้งเพราะทำมีสันดานแบบนี้นี่เองเลยไม่มีใครอยากคุยด้วย สมควรแล้วนะ ไม่มีเงินแต่อยากไปต้องทำยังไงทำงานจ้า ทางเดียวที่มึงจะทำได้คือทำงาน เพราะถ้ามึงไม่ทำงานมึงก็ไม่ได้ตังค์ มันจะมีโอกาสไปพุทธคยาได้ไหม ตามแผนนะถ้ามันจะไปมันไปได้หมดแหละแต่เวลาไปลงที่ไหนอ่ะค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงขึ้นไง เก็ตไหมเดี๋ยวเรื่องตารางการวางแผนงานเนี่ยเดี๋ยวคงต้องดูกันอีกทีนึง อันนี้ยังตอบไม่ได้ชัดเจนในระหว่างนี้เก็บเงินไปก่อนเก็บเงินไว้ให้ได้เยอะที่สุดกันละกัน เมื่อคืนเปิดฝาน้ำพริกมันกระเด็นเหมือนคนนั้นเลยมันมีแรงดูดภายในกระปุก เลยต้องใช้แรงดึงเยอะ น้ำพริกที่ติดอยู่ในที่ฝาก็เลยกระเด็นออกมาค่ะ มึงแกะดีๆดิมึงไม่ต้องดึงเวลาไอ้ตัวดึงเนี่ยค่อยๆแบบเอานิ้วโป้งเนี่ยดันนิดนึงมันก็เปิดได้แล้ว มึงก็กระชากมันออกมามันก็กระเด็นสิ ไม่อยากไปแต่มีเงินทำไงดีครับมึงเก็บไว้รักษาตัวเอง ง่าย เก็บเงินตรงไหน คะอาจารย์ตรงที่เขาทำหล่นเหรอคะ โอ้ย มุกด้อมทุยมุกควาย มุกเขาควายมาก คือถ้ามึงไม่มีอะไรจะพูดมึงไม่ต้องพูดก็ได้นะ คือมุกมึงมันแบบ โอ้ กูฟังแล้วกูเหนื่อย พระอาจารย์มหาวัฒนาอยากไปอินเดียด้วยครับไปได้ แต่ก็ต้องเข้าโครงการไงเข้าโครงการกับเขาธรรมญาตามันเป็นโครงการนั้นไง เพราะอาจารย์ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินอาจารย์แค่หาเงินบริจาคให้กับวัดเนี่ยพาพระไป ให้กับวัดเนี่ยพาพระไป เพราะโครงการจริงๆเป็นโครงการของพระไม่ใช่โครงการของอาจารย์แต่อาจารย์เห็นว่าพระท่านเนี่ยไม่มีเงินไปขาดทุนทรัพย์หลายบาทอาจารย์ก็เลยสนับสนุนตอนแรกเนี่ยเริ่มแรกเดิมทีเลยวัดเนี่ยวัดไผ่งามเนี่ย เขาจัดโครงการธรรมญาตาเผยแผ่ธรรมะที่ประเทศอินเดียเนี่ย เขาจะส่งพระไปแค่สี่สิบรูป เขาบอกว่าในโครงการทั้งหมดเนี่ยมีเจ็ดสิบกว่ารูปอาจารย์ก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วที่เหลือทำไมถึงไม่ไป เขาอาจารย์ก็ถามว่าขาดเงินเหรอเขาบอกว่าใช่ไม่มีตังค์ก็เลยจะส่งไปแค่สี่สิบรูปอาจารย์ก็เลยพูดว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์หาทุนให้เอาไปให้หมดเลย เพราะท่านอยากไปอยู่ในโครงการแต่ไม่มีตังค์อาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาไปให้หมดเดี๋ยวอาจารย์รับเป็น คนบอกบุญให้ถือว่าเป็นพระป่าในการช่วยเขาพาพระไปเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอน อย่างเงี้ยแต่หลังมาอาจารย์ก็เลย รับหมด ก็บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์รับให้แล้วพาไปให้หมดเลยพอเวลาพาไปเสร็จก็เลยมาเป็นที่มาโครงการโครงการนี้โครงการเนี่ยถ้ามีโครงการอยู่แล้วแต่อาจารย์เนี่ยมารับให้มารับเป็นอาสาในการบอกบุญ แล้วการโอนเงินเนี่ยก็โอนตรงเข้ากับวัดไผ่งามเลย ของวัดไผ่งามเป็นคนดำเนินการมีเอกสารทุกอย่างถูกต้องหมดเลย มีเวลาร่วมบุญกี่เดือน แล้วแต่จนกว่าจะเต็มสองล้าน เพราะงบประมาณที่ใช้โครงการนี้เนี่ยพระกว่าเจ็ดสิบรูปเนี่ยจะใช้ทั้งหมดประมาณสองล้านบาทรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดตั๋วเครื่องบินอาหารที่พัก นะ รายละเอียดต่างๆอัฐบริขารอะไรที่ก็จะซื้อถวายกันแล้วก็รวมทั้งของทั้งหมดเนี่ยก็จะมีบินใบเสร็จทั้งหมดนะ อ่าแล้วก็โครงการเนี้ย ก็จะเดินทางวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ใช่ไหมล่ะ ก็พอเวลาได้เงินครบสองล้านปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็ปิดเลยไม่ให้เกินจากนี้รับแค่นี้ เพราะนั้นเต็มแค่ไหนก็คือแค่นั้น เต็มแค่ไหนก็คือแค่นั้นถึงเวลาสองล้านเมื่อไหร่ก็ปิด พุทธในอินเดียคนนับถือน้อยกว่าไทยเหรอครับใช่ แต่ปัจจุบันนี้น่าจะเริ่มเยอะขึ้นเขาบอกว่าคนพุทธในประเทศอินเดียเนี่ยโตแบบก้าวกระโดดเลย ไปประมาณเดือนไหน น่าจะประมาณกันยา กันยาหรือตุลาประมาณนี้สองเดือนนี้โดยประมาณ คนที่ไม่ได้ญาณหนึ่งสี่ บรรลุโสดาบันไม่ได้จริงเหรอครับผมทะเลาะกับน้องชายอยู่ว่าโสดาบันมีหลายนัยยะใช่ไหมไม่ได้ญาณ แต่สามารถละอกุศลกรรมได้จนไม่มีอกุศลในใจก็บรรลุโสดาบันได้ ไม่มีอกุศลในใจไม่ใช่โสดาบันนั่นจะเป็นอรหันต์ละมั่ง ญาณหนึ่งถึงญาณสี่คือญาณอะไรญาณหรือฌานพูดให้ชัด ไปบวชก่อนแล้วคะยังจ้าไปอินเดียก่อนแล้วค่อยกลับมาบวช อินเดียเนี่ยน่าจะเป็นทริปสุดท้ายก่อนอาจารย์ไปบวช